ป่วยมะเร็งช่วงที่ทำคีโมหรือเคมีบำบัดทานแหนมหมูแหนมเนื้อแหนมหนังแบบนี้ได้หรือไม่ไปฟังคำตอบในคลิปนี้กันค่ะในช่วงที่เราทำคีโมหรือเคมีบำบัดนะคะจะเป็นช่วงที่ร่างกายของเราค่ะภูมิคุ้มกันตกนะคะค่าเลือดเม็ดเลือดขาวแล้วก็ตกเสี่ยงต่อการติดเชื้อท้องเสียท้องร่วงได้ง่ายมากเลยค่ะดังนั้นของที่เราจะควรระวังนะคะระวังไม่ได้ว่าจะห้ามไปทั้งหมดนะคะสิ่งที่ต้องควรระวังในการรับประทานคือของหมักดองอาหารค้างคืนอาหารที่สุกๆดิบๆนะคะหรืออาหารดิบนะคะอ่าตัวนี้แหนมค่ะเข้าทุกข้อเลยค่ะหนึ่งค่ะเป็นอาหารดิบอาหารกึ่งสุกกึ่งดิบนะคะอาหารหมักดองนะคะนอกจากนั้นก็มีวัตถุกันเสียด้วยนะคะถึงแม้ว่าจะมีพรีไบโอติกที่ดีก็ตามนะคะแต่ว่าในช่วงที่เราทำคีโมหรือเคมีบำบัดนะคะถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงก่อนนะคะสำหรับตัวแหนมเนาะเพราะว่ามันมีความเสี่ยงที่จะก่อให้เกิดอาการท้องเสียหรือท้องร่วงได้เพราะว่าในช่วงที่เราทำคีโมเราจะต้องระวังค่อนข้างเยอะเลยค่ะแต่ว่ามีคนถามว่าแล้วทำไปทำให้มันสุกอะ เจียวกับไข่หรือทำไปให้มันสุกอะสามารถทานได้ไหมทานได้นะคะแต่ทานได้แต่น้อยดีกว่าค่ะเพราะว่าหนึ่งค่ะในในส่วนของแหนมหมูเนี่ยแหนมแบบนี้ค่ะเขาใส่วัตถุกันเสียอยู่แล้วบางเจ้าใส่ดินประสิวบางเจ้าใส่บอแรกนะคะซึ่งมันเป็นสารเคมีที่จะก่อให้เกิดอาการอักเสบแล้วก็อาการเอ่อเขาเรียกว่าท้องเสียท้องร่วงได้นั่นเองค่ะมันมันค่อนข้างที่จะมีความเสี่ยงต่อสุขภาพของเราเนาะในช่วงที่เราทำคีโมหรือเคมีบำบัดดังนั้นในช่วงที่ทำคีโมหรือเคมีบำบัดไม่ได้ห้ามเด็ดขาดว่าทานไม่ได้นะคะถ้าอยากทานทานได้แต่น้อยมากๆดูสุขภาพของเราด้วยละกันนะคะถ้าสุขภาพเรายังเปราะบางกะท้องไส้เรายังไม่โอเคงดเว้นไปก่อนจะดีค่ะทานได้แต่ทานได้แต่น้อยแต่ถ้าเลี่ยงไปได้จะดีมากที่สุดเลยนะคะในช่วงทำคีโมหลังจบคีโมแล้วสามารถทานได้ปกติเลยนะคะเดี๋ยวจบคีโมแล้วเราอยากทานเราทานได้เลยนะคะ